สโลล่ะสโลล่ะสรอแล้วมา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 มสกิลองพร้อมแล้วเอาไปเลียวม้ากันฟิเกอร์นะเฮ้ได้ฟิกเกอร์เลียวม้าว่ะ believers of the light shall be saved <laughs> okay, I like oh <jede guessed> <grateful> with blood I

วันเอาสุดพีลาฝากด้วยมันอยู่ในุ่มอยู่ในถูมีเฮ้ยมันเอาผมจริงโอเคลาวจานโอเคเปิดเกมมาซีสูต์นะแล้วไปเวทโอเคลาเรวมายังไงเพื่อนไม่นะโอ้โดนชัตดาวเฉย The light shines. The dragon has been defeated. Do I have? Everyone shall assist in thine execution. The of the light shall be cursed. <-ass sleepy> <hús collapsed> Oh, Defeated.

Witness this! Everyone shall assist in thine execution! Do I have. Why the? light I'm not! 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 I'm โอ้ยนไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอเคเอาสุฟรีจัดไปแล้วไปแล้วไปแล้วคงโดนปิดปะน่ะเฮยติเลือกเหลือน้อยแล้วต้องเล่นมังกรของเราทุกโจมตี ได้ไม่ไรสวยครับมากระทิงไวชิวไวชิวไม่โดนว่ะ Your team has destroyed a tower Then the creation of a woman, Capilicon. Your team has destroyed a tower. Don't. The light

Believers of the light. Your team has destroyed a tower. Huh? Witness this. Huh? <laughs> Everyone shall assist in thine execution. Everything is blessed by the light. The one สวยครับอืมโอเคโอเคโอเคดาสเลเยอร์ยังไม่เกิดสกิลอัลติมีตเอาแล้วซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว โอเครับโอเคเพื่อนำมังกรนะมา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 ด้พาเล่นเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางมีประเด็น

กลับไปรีกันบ้านี้ก่อนมาลครับ Your team has tower. มาครับมาครับ มาสโลล่ะสะโลล่ะไม่ถึงไม่ถึงแล้วผมไปดึงคลิปมาเหรอโอ้เสียดายจัดเลย Và nó chu cả ban con Ồ trong hỏa số thái Đừng kíp ma trở như này Believers of the light shall be saved. ไปไหนแล้วผมดึงอะไรครับเนี่ยโอเคหมดแล้วโอ,วโอ้ตึงจัดเลยแต่ว่าเล่นง่ายนะแน่นอนต้องได้รับเหรียญน,นะ เฮ้ยยีน่าเอ็มว่ะเพิ่งจัดละโอเคครับสกอร์รวม25ต่อ6นะสกอร์เรา6013เลยนะไอเทมก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ดาเมจเนี่ยทำไปทั้งหมด14เปอร์นะรับดาเมจ29เปอร์ลยทุกคนแล้วก็ทีมไฟน์เนี่ยเ6เปอร์แน่นอนนะเราเป็นซับนะทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Enso Support นะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้อง